ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับคุณครูอภินันท์ขอแนะนำเสมอนะครับเมื่อนักเรียนเปิดมาเจอคลิปครูอภินันท์นั่นก็หมายความว่าคุณครูได้บันทึกเอาไว้ใน playlist ของช่องแล้วนะครับมีนักเรียนถามเข้ามาหลายคนนะครับเมื่อมาเจอหน้า 49 แล้วหน้าอื่นมีหรือเปล่านะครับมีตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับจนกระทั่งถึงหน้า 49 และคุณครูก็จะสอนจนหมดเล่มเพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าไปดูใน playlist ของช่อง krunan channel ใน YouTube ได้เลยนะครับใน playlist จะเขียนไว้ว่า Access 1 นะครับคือหนังสือ Access เล่ม 1 ก็จะเรียงตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายนะครับขอเรียนให้นักเรียนทราบอย่างนี้นะครับผมโอเคครับหน้านี้ก็คือ reading การอ่านคำสั่งข้อที่ 1 ก็บอกว่า what do you know about animal on page 48 นั่นก็หมายความว่าคุณรู้อะไรนะครับ what do you know about เกี่ยวกับ the animal สัตว์ต่างๆในหน้า 48 ก็คือสัตว์ในหน้า 48 3 ชนิดที่เราได้เรียนไปนะครับก็คือกิ้งก่าจระเข้และม้าน้ำ What other animals do you know และสัตว์ชนิดอื่นๆล่ะนักเรียนรู้จักสัตว์อะไรอีกบ้างแปลว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือคำแปลคุณครูไม่ได้แปลให้ทีละศัพท์นะครับนักเรียนคงเข้าใจนะครับนะว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือนะครับนี่คือคำตอบนะครับ I know that ฉันรู้ว่านะครับ chameleons กิ้งก่านะครับ can change สามารถเปลี่ยนนะครับ their color สีของพวกมันนะครับนั่นก็คือคำตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะครับข้อหนึ่งก็ถามว่าคุณรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับสัตว์ทั้ง3ชนิดก็คือรู้ว่านะครับกิ้งก่านั้นสามารถเปลี่ยนสีของมันได้ Crocodile จระเข้นะครับ are very dangerous จระเข้นั้นเป็นสัตว์ที่อันตรายอย่างยิ่งนะครับและ Seahorse are small Seahorse ก็คือม้าน้ำนั้นเป็นสัตว์ตัวเล็กนะครับนะตัวไม่ใหญ่นี่คือสิ่งที่นักเรียนพอจะทราบเกี่ยวกับสัตว์สามชนิดนะครับพอมาข้อที่2เขาถามว่านักเรียนรู้จักสัตว์อะไรอีกบ้างนะครับก็ตอบว่า I know other animals ฉันรู้จักสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับเช่น lion สิงโต zebra ม้าลาย elephant ช้าง etc อ่านว่า etc นะครับเป็นภาษาละตินนะครับแต่นำมาใช้ในหลักภาษาอังกฤษแปลว่าเป็นต้นนะครับโอเคมาต่อข้อที่2ข้อที่2คำสั่งนะครับบอกว่าเดี๋ยวคุณครูพยายามทำหน้าจอให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้นะครับนักเรียนจะได้เห็นชัดๆ นะครับ ข้อที่ 2เขาบอกว่าให้ read ให้อ่านนะครับ or หรือ listen to ให้ฟัง the text ก็คือเนื้อเรื่องในหน้า 48 ที่เรียนมานะครับนะ Which of the three animals แล้วในสัตว์ทั้ง 3 ชนิดนั้น สัตว์ชนิดไหนมีลักษณะข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 เหล่านี้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูบอกแล้วว่าหน้า 48 เมื่อกี้นะครับนะให้จำให้ดีนะครับ แล้วนำมาตอบในหน้า 49 นี้ นั่นก็คือข้อที่ 1 สัตว์อะไรที่ can change color ที่สามารถเปลี่ยนสีของมัน สัตว์อะไรครับที่สามารถเปลี่ยนสีของมันที่เราเรียนมาเมื่อกี้ นักเรียนจำได้หรือเปล่าครับ สัตว์ที่สามารถเปลี่ยนสีของมันได้ก็คือ chameleons กับ seahorse นะครับ ก็คือกิ้งก่ากับม้าน้ำนั่นเอง ข้อที่ 2 doesn't clean its teeth นะครับไม่สามารถทำความสะอาดฟันของมันได้ ก็คือสัตว์อะไรครับ ในเรื่องนะ สัตว์ทุกชนิดไม่สามารถทำความสะอาดฟันมันได้นั่นแหละ แต่ในเรื่องที่เขาบอกรายละเอียดตัวนี้ออกมาก็คือ crocodile นะครับจระเข้ doesn't sleep during the day ไม่สามารถนอนหลับในเวลากลางวัน สัตว์ชนิดไหนครับที่เราเรียนมาในหน้า 48 ก็คือ chameleons นะครับ ก็คือกิ้งก่านั่นเอง has a lot of baby เวลาเกิดลูกนะครับ ครั้งหนึ่งเป็นพันๆตัว นั่นก็คืออะไรครับ seahorse นะครับม้าน้ำ like dancing ชอบเต้นรำด้วยนะครับ ก็คือม้าน้ำนะครับ seahorse is good at running good นะครับ แปลว่าดีนะครับ เป็นคำ adjective แต่ good at เมื่อไหร่เป็น phrasal verb นะครับ เป็นคำ idiom แปลว่าเก่งนะครับ is good at running ก็คือเก่งในการวิ่ง เก่งในการวิ่งก็คือจระเข้นะครับ เวลาตะครุบเหยื่อเนี่ยความเร็วจะเร็วมากๆ ตามเนื้อเรื่องที่เรียนมา Often eats its skin often บ่อยๆนะครับ eat แปลว่ากิน its skin แปลว่าหนังของพวกมัน หนังของพวกมันก็คือที่ลอกคราบออกมานะครับ ก็คือกิ้งก่านั่นเองนะครับ กินหนังที่ลอกคราบออกมา Can't move its tongue นะครับ ก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวลิ้นของมัน ไม่สามารถกระดิกลิ้นได้ก็คือจระเข้นะครับนะ โอเคครับคุณครูไปเร็วเลยไปข้อที่ 3 ต่อ ข้อที่ 3 ก็บอกว่า tell your partner ให้บอกเพื่อนๆของนักเรียนในห้องนะครับ เห็นไหมครับ partner ในที่นี่เขาจะใช้หมายถึงนักเพื่อนของนักเรียนในห้องเรียนนะครับ หรือว่า classmate นั่นเอง three facts นะครับ fact แปลว่าข้อเท็จจริง three 3 อย่างแล้วก็ you remember ที่คุณสามารถจำได้ from the text จากเนื้อเรื่อง 3 เรื่องที่เรียนมาในหน้า 48 ให้นำมาเขียนลงในข้อนี้อีกทีหนึ่ง คุณครูก็นำมาเขียนให้นะครับ ก็คือ chameleons นะครับกิ้งก่านั้น never sleep during the day ไม่เคยนอนหลับนะครับ during แปลว่าระหว่างระหว่างวันนะครับ ก็คือกลางวันนั่นเอง กิ้งก่าจะไม่นอน ข้อที่2 crocodiles จระเข้นั้น can't Move their tongue จระเข้ไม่สามารถกระดิกลิ้น หรือว่าเคลื่อนไหวลิ้นของตัวเองได้นะครับ มันจะกินอาหารโดยการกลืนเลย Seahorse นะครับม้าน้ำ can change color สามารถที่จะเปลี่ยนสีของพวกมัน to protect themselves เพื่อปกป้องตัวมันเองนะครับ protect แปลว่าปกป้อง themselves แปลว่าตัวมันเอง from their enemies from แปลว่าจาก their enemies ก็คือศัตรูของพวกมัน นี่คือสรุป 3 ข้อเด่นๆนะครับ ไปข้อที่ 4 ต่อนะครับ ข้อที่ 4 เขาให้เรียนเรื่อง adverb of frequency ก็คือ adverb แปลว่าคำขยายกริยา of frequency ก็คือคำขยายกริยาที่บอกความถี่ มีคำว่าอะไรบ้างครับ มีคำว่า always มีคำว่า usually มีคำว่า often คำว่า sometimes และคำว่า never นะครับ ที่คุณครูสีขีดเส้นนี้นะครับนะ ทั้ง 5 คำนี้เรียกว่า adverb of frequency ทีนี้คำสั่งนะครับข้อที่ 4 คำแปลอยู่นี่นะครับก็บอกว่าให้ read the sentences ให้อ่านประโยคต่อไปนี้คือประโยคข้างล่างเนี่ยนะครับนะ แล้วก็ complete the rule ก็คือทำกฎเกณฑ์ให้ถูกต้อง rule แปลว่ากฎเกณฑ์นะครับ with after or before ก็คือให้ใส่คำว่า after และก็ before นี่ใส่ลงไปข้างล่างนี้นะครับ นี่ข้างล่างนี้นะครับพอดีหน้าจอมองไม่เห็นเมื่อกี้ Find the example ให้หาตัวอย่างใน the text ก็คือในข้อความในบทความนะครับ เรามาดูในบทความนี้กันก่อน American Crocodile นะครับ ก็แปลว่าจระเข้อเมริกา They always lay eggs. Lay แปลว่าวางนะครับ egg ตัวทีครับ egg นะครับ egg แปลว่าไข่ พวกมันสามารถวางไข่นะครับ ก็คือจระเข้ They usually have 68 teeth มีฟันนะครับ 68 ซี่นะครับนะ always แปลว่าสม่ำเสมอ usually แปลว่าบ่อยๆ พวกมันมีฟัน 68 ซี่บ่อยๆ แต่เวลาเราแปลนะครับ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับว่าบ่อยๆนะครับนะ หรือมักจะโอเคครับนี่คุณครูแปลว่ามักจะ พวกมันมักจะมีฟัน 68 ซี่นะครับ โดยถัวเฉลี่ยว่างั้นเถอะนะครับ คุณครูแปลว่ามักจะก็แล้วกันนะครับ ระหว่าง often กับ usually เนี่ยแปลสลับกันได้นะครับ บางที often อาจจะแปลว่าบ่อยๆ หรืออาจจะแปลว่ามักจะนะครับ เพราะทำไมคุณครูถึงพูดอย่างนี้นะครับ เพราะบางอาจารย์นะครับ ก็จะแปล often ว่าบ่อยๆ แต่บางอาจารย์ก็อาจจะแปลว่ามักจะก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูการเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับว่า usually กี่เปอร์เซ็นต์ often กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง They are often dark brown นะครับ dark brown ก็คือพวกมันนะครับส่วนมากนะครับ คุณครูแปลว่าส่วนมาก ส่วนมากในที่ก็คือบ่อยๆ นั่นเองนะครับ แต่แปลให้เป็นภาษาไทยให้ได้ใจความก็คือ พวกมันส่วนมากจะมีสีน้ำตาลดำนะครับ dark แปลว่ามืด แต่ว่า dark brown dark brown นะครับ ไม่ใช่ brown ก็แปลว่าน้ำตาลมืดนั่นเอง น้ำตาลดำนั่นเองนะครับ น้ำตาลดำโทษทีไม่ใช่น้ำตาลมืดเดี๋ยวคุณครูขยับไปนิดหนึ่งเพราะศีรษะคุณครูบังอยู่ They are sometimes 6 meters long. Sometimes แปลว่าบางครั้งนะครับ คุณครูก็เลยแปลว่าบางครั้งตัวพวกมันยาวถึง 6 เมตร นั่นก็หมายความว่าบางตัวยาวไม่ถึงนั่นเองนะครับ ถึงใช้ว่าบางครั้ง 6 meters long นะครับ ก็คือยาว 6 เมตร They never eat grass. They ก็คือจระเข้นะครับ พวกมัน never ไม่เคย eat grass ไม่เคยกินหญ้านะครับ มันจะกินแต่เนื้อนะครับนะจระเข้เขาบอกให้เติม before กับ after นะครับ ตรงนี้นั่นก็หมายความว่า adverb of frequency ก็คือคำขยายกริยาบอกความถี่ทั้ง 5 ตัวนะครับ ทั้ง always, usually, often, sometimes, never เนี่ย เวลาใช้นะครับ นักเรียนต้องวางไว้ก่อนนะครับนะ usually go ในที่นี้แปลตามคำศัพท์แปลว่าgo แปลว่าไปนะครับ usually แปลว่าบ่อยๆ ไปบ่อยๆ ก่อนmain verb main verb แปลว่ากริยาแท้นะครับ main แปลว่าหลักแปลว่าสำคัญ แต่ main verb ในที่นี้หมายถึงกริยาแท้ ไปก่อนกริยาแท้ นั่นก็หมายความว่าวางไว้หน้ากริยาแท้นะครับ วางไว้หน้าหรือวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้หน้าคำกริยาแท้แหมแท้มาอยู่ตรงนี้นะนักเรียนจำไว้เลยนะครับ หมายถึงศัพท์ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ adverb of frequency เนี่ย ข้อที่ 1 จะวางไว้ก่อนคำกริยาแท้นะครับ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 จะวางไว้หลัง verb to be นะครับนะนี่คือข้อที่ 2จำ2ข้อเลยนะครับ วางไว้หน้าคำกริยาแท้ และวางไว้หลัง verb to be นะครับเนี่ย but แต่ว่า after the verb to be ก็คือวางไว้หลัง verb to be นั่นเองนะครับนี่คือกฎของการใช้ adverb of frequency จำกฎนี้ให้ดีนะครับอ่ะไปต่อครับผม ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์กันคำว่าเปอร์เซ็นต์ในที่นี้หมายถึงว่าการที่เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นเราบอกว่า I never นะครับ go to school late ฉันไม่เคยไปโรงเรียนสายนั่นก็หมายความว่า0%เลยนะครับ ไม่เคยสายเลยแม้แต่ครั้งเดียว Sometimes แปลว่าบางครั้งนะครับ เดี๋ยวประโยคจะมียกตัวอย่างข้างล่าง 25%นะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ สิ่งไหนที่นักเรียนทำประมาณ 25%ในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะใช้ว่า sometimes ถ้าทำครึ่งต่อครึ่งนะครับนะ ให้ใช้ often เพราะ often นะครับ นักเรียนจะแปลว่าบ่อยๆ ความหมายของภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับนะถ้าบ่อยๆนี่หมายถึงว่ามันต้องเกินครึ่งนะครับนะคุณครูก็เลยเอาคำว่า usually มาใช้มาแปลเป็นไทยว่าบ่อยๆ ก็แล้วกัน เลยคุณครูแปล often มามักจะนะครับนะ มักจะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้นี่จะแปลสลับกันได้นะครับ นักเรียนนะคำว่าบ่อยๆ กับมักจะเนี่ย ส่วน always หมายความว่า 100%เลยนะครับ สม่ำเสมอนะครับนะ ใช้ always โอเคนะครับจำให้ดีนะครับ never 0% sometimes 25% often นะครับ 50% usually 75% และ always 100% นักเรียนจำเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะครับ แล้วมาดูข้างล่างนี้กัน ข้างล่างนี้ก็บอกว่า listening การฟังนะครับนะ การฟังนะครับ ข้อที่ 6คำสั่งบอกว่าให้ mark the sentences ก็คือให้ทำเครื่องหมายประโยคข้างล่างนี้ โดยเขียนตัว T ก็คือ true หรือจริง หรือว่าแปลว่าถูกต้อง or แปลว่าหรือใส่ตัว F ลงไปหมายถึงผิดหรือว่าไม่ถูกต้อง โดยให้ฟังและก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ correct the false sentences false sentences ก็คือประโยคที่ผิดนะครับ ประโยคไหนที่ผิดเนี่ยประโยคไหนที่ใส่ F ก็คือประโยคที่ผิด เมื่อรู้ว่าผิดก็ทำใหม่ให้ถูกต้องซะนะครับนะเขาก็เรียกภาษาอังกฤษว่า correct the false sentences นะครับ ก็คือทำประโยคที่ผิด แก้ข้อที่ผิดให้ถูกต้องนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นนักเรียนมาฟังเสียงกันนะครับ คลิปนี้คุณครูมีเสียงให้ฟัง นักเรียนก็จะฟังดูนะครับว่า the Bengal tiger never hides in the grass ว่าเสือเบงกอลนี้นะครับ ไม่เคยซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าใช่หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่คือเท็จก็ใส่คำว่า F ลงไป แล้วก็มาแก้ใหม่ซะให้ถูก นั่นก็คือแก้ใหม่ใช่ว่า the Bengal tigers นะครับ always หรือว่า usually hide in the grass มันจะซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าบ่อยๆ เปลี่ยนจาก never นะครับ เป็นอย่างอื่นซะตามคลิปนะครับลองฟังคลิปดูนะครับผม
Exercise 6. Page 49.
Okay, I want everybody to look up here. I have got some lovely animal pictures for you to see. Now, this picture is of a Bengal tiger. Isn't he beautiful? Can you see him hiding in the grass? Bengal tigers often hide in the grass when they hunt. This picture is of an Indian cobra. My goodness, he's scary, isn't he? Isn't he a lovely colour? Look, this one is brown and he has yellow bands around his neck.
Now this is a picture of an Indian elephant. He's very big. Indian elephants are often 3 meters tall. Here's another big animal. This is an Indian rhino. He isn't very pretty, is he? He can't see very well, but he is a very good swimmer. Rhinos usually live alone and they like to eat plants and leaves. The last picture is of an Indian leopard. Don't you think he's handsome? Look at all his spots. This kind of leopard usually lives and hunts alone.
โอเคครับผมนะเสียงจบไปแล้วนักเรียนต้องฟังให้ดีนะครับเขาเน้นให้นักเรียนฟังทักษะของ adverb of frequency นะครับก็คือหลักการใช้ never ใช้ usually นะครับเหมือนข้อที่1นะครับเสือเบงกอลนั้นไม่เคยซ่อนตัวในพงหญ้าใช่หรือไม่นะครับ ตอบว่าไม่นะครับผิดนะครับนะไม่ใช่ไม่ตอบว่าผิดนะครับนะเพราะในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าไม่ใช้ never นะครับใช้คำว่าอะไรครับมาแก้ใหม่ให้ถูกต้องนั่นก็คือข้อที่1นะครับนะข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 5 นะครับผิดนะครับแก้ใหม่ให้ถูกต้องก็คือข้อ 1 นั้นต้องแก้ใหม่เป็น it often นะครับ often แปลว่าบ่อยๆ พวกมันจะซ่อนตัวในพงหญ้าบ่อยๆนะครับไม่ใช่ never นะครับนะแก้ never เป็น often โอเคนะครับ มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็บอกว่างูโคบรานะครับของอินเดียนั้นจะมีสีดำและสีขาวเท่านั้น ก็ผิดอีกนะครับนะ F ก็คือผิดผิดแก้สมัยเป็นอะไรครับ it can be มันสามารถเป็นสามารถมีสีน้ำตาลและสีเหลืองได้นะครับนะงูในอินเดียถ้านักเรียนฟังคลิปให้ดีนะครับ ไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็บอกว่าช้างอินเดียนั้นจะมีส่วนสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็ถูกต้องนะครับใส่ T ข้อนี้ถูกต้อง ข้อที่ 4 นะครับ rhino แปลว่าแรดนะครับนะแรดของอินเดียนั้นจะ usually live alone live alone ก็คือชอบอยู่เพียงลำพังอยู่คนเดียวนะครับ usually แปลว่าบ่อยๆนะครับนะนั่นก็คือนี่คือคำแปลก็ถูกต้องนะครับนะเมื่อกี้ที่คุณครูขีดสีแดงนี่ตอนที่ฟังคลิปเสียงนะครับ rhino ก็คือแรดแล้วก็ usually live alone นะครับก็คลิปเสียงก็ได้บอกได้ไว้อย่างละเอียด พอมาข้อที่ 5 นะครับ the Indian leopard นะครับก็คือเสือดาวของอินเดียนะครับ พูดถึงอินเดียทั้งหมดนะครับ เพราะ Animal of India นะครับ ชื่อหัวเรื่องมันก็คือสัตว์ในประเทศอินเดียนะครับ นั่นเอง ไม่ได้สัตว์ในประเทศอื่นนะ เสือดาวในประเทศอินเดียนั้น sometimes บางครั้งนั้นมันจะ hunt alone hunt แปลว่าไล่ล่าสัตว์นะครับ ไล่ล่าอาหาร alone เพียงลำพัง มันไปไล่ล่าอาหารเพียงลำพัง แต่ใช้ sometimes หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ตอบ F นะครับเขาไว้ใช้ usually นะครับ ในเนื้อเรื่องก็คือมันไปล่าอาหารบ่อยๆเลยนะครับนะ ไม่ใช่ sometimes ไม่ใช่บางครั้งเท่านั้นนะครับ คือบ่อยๆ แต่ไม่ใช่ always นะ บ่อยๆ มากนะครับ มันจะไปล่าผู้เดียว หรือว่าตัวเดียวเพียงลำพังนะครับ เน้นคำว่า adverb of frequency นะครับ เปลี่ยนจาก sometimes เป็น usually โอเคนะครับ มาดูต่อ คุณครูหมายเหตุนะครับ ก็คือในประโยคที่มี adverb of frequency นั้นนะครับ ก็คือทั้ง 5 ตัวนั่นเองนะครับนะทั้ง never นะครับ sometimes นะครับ often usually และก็ always คำกริยานะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง เช่น ในประโยคที่บอกเล่าข้อเท็จจริงที่เป็น present simple tense นะครับนะ ปกติแล้วคำกริยาจะต้องเติม s ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 นั่นก็คือ the Indian leopard ก็คือเสือดาวในประเทศอังกฤษนี่ประโยคนะครับนะ the Indian leopard เสือดาวในประเทศอินเดียนะครับ นั้น sometimes เห็นไหมครับ นี่คือ adverb of frequency บางครั้งนั้นจะ hunts นะครับนี่นะครับ hunts ต้องมี s ด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็คือ s ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องเติม s ตลอด เมื่อมี adverb of frequency อยู่ แต่นะครับแต่มาดูตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามี modal verb อยู่นะครับ มาแทน adverb of frequency ก็คือมาแทนคำว่า sometimes นั่นเอง เอาประโยคเดิมนะครับนะเดี๋ยวประโยคเดิมคุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างให้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูมายกตัวอย่างในข้อที่ 2 ก็แล้วกันนะครับ ข้อที่ 2 นะครับนะ นี่ it usually hunts alone นะครับ นี่ it usually hunts alone นะครับนะ it เป็นประธานนะครับ เอกพจน์บุรุษที่ 3 usually เป็น adverb of frequency hunts ก็ยังเติม s นะครับ มันไล่ล่าอาหารเพียงลำพัง เพราะฉะนั้นประโยคเดียวกันเนี่ยนะครับ คุณครูเปลี่ยนจาก adverb of frequency ก็คือเปลี่ยนจาก usually มาเป็น can นะครับ can นี่ถือว่าเป็น modal verb นะครับ can could will would may might เหล่านี้ถือว่าเป็น modal verb เมื่อเอา modal verb มาแทน usually นะครับ เอา can มาแทน usually ว่างั้นเถอะนะครับ hunt ต้องตัด s ออกนะครับนะประโยคเดียวกันนี่นะครับ ประธานก็ it เหมือนกันนะครับนะ นะครับนักเรียนจำไว้เลย นี่คือข้อสังเกตนะครับในหลักภาษาอังกฤษนะครับนะ หลักไวยากรณ์เพราะหลักไวยากรณ์มีไว้ว่าอย่างไรครับ มีไว้ว่านะครับเมื่อมีคำ adverb of frequency อยู่นะครับคำกริยาก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ตามประธานนั้นๆ แต่ can คือ modal verb นะครับ เมื่อมี modal verb เมื่อไหร่นะครับคำกริยาที่ตามมาต้องเป็น verb ช่องหนึ่งที่เป็น base form ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนานกฎไวยากรณ์ไว้อย่างนั้นว่าไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยนำมาเสริมให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะ นักเรียนฟังหลาย ๆ รอบก็จะเข้าใจ อ่ะมาดูข้อที่ 7 กัน ข้อที่ 7 speaking หลักการพูดนะครับ หลักการพูดก็ให้ใช้นะครับ always ใช้ always ใช้ usually often sometimes หรือ never ก็คือ adverb of frequency นั่นเองนะครับ to make sentences เพื่อที่จะทำประโยคต่างๆนั้น about เกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง แล้วก็เมื่อแต่งเสร็จก็นำมาบอกเพื่อนในห้องนะครับนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองแต่งในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองนะครับ โดยนะครับเขาถามว่า how often do you how often นะครับ แปลว่าบ่อยแค่ไหนที่คุณทำอะไรบ้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ข้อคำศัพท์เหล่านี้คุณครูมาแปลไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับนะมาดูคำแปลข้างล่างกันเลย ข้อที่หนึ่ง how often do you eat meat คุณนะครับ eat ก็คือรับประทานหรือกิน คุณกินเนื้อบ่อยแค่ไหนนะครับ แปลว่าอย่างนั้น how often how often แปลว่าบ่อยแค่ไหนบ่อยอย่างไรนะครับนะ do เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ เพราะ eat เป็นคำกริยา มีคำกริยาอยู่เมื่อจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะครับไอเอา verb to do มาช่วยนี่หลักการสอนของครูอภินันท์นะครับ มันก็เลยได้เป็นประโยคว่า how often do you eat meat คุณรับประทานเนื้อบ่อยแค่ไหน ก็เลยตอบว่า I never นะครับ นี่เห็นไหมครับนำมาใช้แล้ว eat meat ฉันไม่เคยรับประทานเนื้อ ข้อที่สองถาม how often เหมือนเดิมนะครับ how often do you go swimming คุณไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน I always ฉันไป go swimming ว่ายน้ำ in the summer ในฤดูร้อนบ่อยๆสม่ำเสมอนะครับนะ always ว่าสม่ำเสมอนะครับ often แปลว่าบ่อยๆมาข้อที่3นะครับ how often do you work on your computer work แปลว่าทำงาน on your computer ก็ทำงานในคอมพิวเตอร์ของคุณบ่อยแค่ไหน ตอบว่า I sometimes ฉันบางครั้งเท่านั้นนะครับที่ work on my computer in the afternoon ในตอนบ่าย บอกรายละเอียดเลยนะครับทำในตอนบ่ายทำบางครั้ง How often do you play football คุณเล่นฟุตบอลบ่อยแค่ไหนนะครับ ใช้คำว่า usually usually แปลว่าบ่อยๆ ก็ได้นะครับ หรือจะแปลว่ามักจะก็พอจะได้อยู่ ฉันเล่นฟุตบอลเล่นที่ไหนครับ at my school ที่โรงเรียนของฉันบ่อยๆ How often do you tidy your room? Tidy แปลว่าจัดให้เรียบร้อยนะครับ จัดอะไรให้เรียบร้อยกับ your room ห้องของนักเรียนเอง ตอบว่า I often นะครับ often ในที่นี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบ่อยๆ เหมือนกันนะครับ นักเรียนจะแปลว่าบ่อยๆ แปลว่ามักจะก็พอจะได้นะครับนะจัดห้องนอนของฉันให้เรียบร้อยบ่อยๆ ข้อที่ 6 How often do you go to the cinema? Go to the cinema นะครับ แปลว่าไปดูหนังนะครับนะไม่ใช่ไปเที่ยวเฉยๆนะครับนะ ความหมายในหลักภาษาอังกฤษ ไปดูหนังบ่อยแค่ไหน ตอบว่า I never นะครับ ฉันไม่เคย go to the cinema ไม่เคยไปดูหนังเลยนะครับนะ How often do you eat crisp นะครับ crisp แปลว่าของขบเคี้ยวที่ใน dictionary บอกว่าขนมกรุบกรอบนะครับนะคุณครูก็นำมาเขียนเหมือนกับ dictionary เลยนะครับ เหมือนพจนานุกรมนะครับ แปลว่ากรุบกรอบก็คือขนมกรุบกรอบนั่นเองนะขนมอะไรที่ดังกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับ ก็เรียก crisp นะครับนะ คุณกินขนมเหล่านี้บ่อยแค่ไหน I sometimes บางครั้งเท่านั้นที่ฉันกินขนมกรุบกรอบนะครับHow often do you buy comics? Comic แปลว่าหนังสือการ์ตูนนะครับ คุณซื้อหนังสือการ์ตูนบ่อยแค่ไหน I never นะครับ ฉันไม่เคย buy comics ซื้อหนังสือการ์ตูน เพราะฉะนั้นประโยคเหล่านี้คุณครูก็เอามาจากข้างบนนี่นะครับนะ eat meat นะครับ รับประทานเนื้อกินเนื้อ go swimming ไปว่ายน้ำ work on your computer ทำงานบนคอมพิวเตอร์ play football เล่นฟุตบอล tidy your room จัดห้องให้เรียบร้อย go to the cinema ไปดูหนัง eat crisp นะครับ ก็คือกินอาหารกรุบกรอบ กินขนมกรุบกรอบ buy comics ซื้อหนังสือการ์ตูน เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างการนำมาตอบนะครับ โดยการใช้ adverb of frequency โอเคครับ ไปหัวข้อสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่จะจบการซิมสดในวันนี้นะครับ ก็คือหัวข้อ writing การเขียน What do you always นะครับ นักเรียนใช้คำว่า always, usually, often, sometimes บ่อยแค่ไหนนะครับนะ ให้เขียน write sentences about yourself เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองนะครับ ว่านักเรียนเคยใช้คำศัพท์เหล่านี้ในการทำอะไรบ้าง คุณครูก็สมมุติขึ้นมาให้สัก 4 ข้อนะครับ นั่นก็คือ I always pay respect to my parents. Pay respect นะครับ respect แปลว่าให้ความเคารพนับถือเชื่อถือ แต่เขาใช้คำว่า pay นะครับ pay แปลว่าจ่ายนะครับ แต่เวลาแปลเราไม่ต้องแปลว่าจ่ายนะครับ pay respect แปลว่าเคารพเชื่อฟังนะครับ ฉันเคารพเชื่อฟัง เชื่อฟังใครครับ my parents คุณพ่อคุณแม่ของฉันนั้น always สม่ำเสมอนะครับนะ I am never late for school. Never แปลว่าไม่เคย late แปลว่าสายนะครับ am เป็นverb to be เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า adverb of frequency นั้นหนึ่งวางไว้หน้าคำกริยานะครับ v เป็นคำกริยา pay เป็นคำกริยานะครับ เป็นคำกริยาแท้ด้วย main verb นะครับหนึ่งวางไว้หน้า main verb ก็คือวางไว้หน้าคำกริยาแท้ 2วางไว้หลัง verb to be นะครับ am เป็น verb to be นะครับ never วางไว้หลังเห็นไหมครับนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นชัดเจน แปลว่าฉันไม่เคยไปโรงเรียนสายหรือมาโรงเรียนสายก็แล้วแต่นะครับ ใช้ไปหรือมาก็ได้นะครับ ข้อที่3 I usually do my homework every day ฉันทำการบ้านของฉันทุกวัน แล้วก็ทำบ่อยๆด้วยนะครับนะ usually I often go to meet my grandparents when I have time ฉันไปพบหรือไปหาไปเยี่ยมไปเจอนะครับ คุณปู่คุณย่าของฉัน คุณตาคุณยายนะครับ grandparents แปลได้ทั้ง 4 ท่านเลยนะครับ When เมื่อ I have time เมื่อฉันมีเวลาเพราะฉะนั้นใช้คำว่า often ก็คือไป มักจะนะครับ คุณครูแปลว่ามักจะก็แล้วกัน ฉันมักจะไป โอเคนะครับ นี่คือหลักการใช้ adverb of frequency แล้วอย่าลืมนะครับนะ adverb of frequency นี้คำกริยา ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยายังต้องเติม s นะครับ อย่าไปตัด s ทิ้ง โอเคครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 49 นะครับ คุณครูก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ 50 นะครับผม ขอความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.